โอเค น่ากลัวไป โปรพอโดนเหงื่อแล้วก็ค่อนข้างโปร
เป็นเวทลุก
อ๋อไลฟ์ช็อตอะไรนะ ไลฟ์ช็อตอะไรนะ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้อ่ะ พร้อมนะพร้อมนะฮะ พร้อมไหมเอ่ย อ่ะห้าสี่สามสองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะของเราเซตดวงใจเทวพรหม
ใช
ใช่
ปีนี้
่
ค่ะ
มาในคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างครบรอบห้าสิบสี่ปีของช่องสาม
เป็น Three Miracle ค่ะ พวกเราก็เป็นแก๊งห้าสาวเทวพรหมค่ะ
อืม
ก็โชว์เสร็จไปแล้ว
ใช่
เป็นโชว์ที่ดุกดิกมากหัวใจดุกดิก
อืม อืมอืม
ใช่
นี่ยังไงบ้างแต่ละคนตื่นเต้นกันขนาดไหนบ้างอ่ะเริ่มที่จีน่าก่อน
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราได้ขึ้นคอนอ่ะไม่ใช่คอนเสิร์ตงานงานบอลช่องสามเนาะก็เป็นแบบว่าธีมแบบน่ารักน่ารักสดใสแบบว่าเจนใหม่ของเรา
อืม อืม
ใช่แล้วพวกเราก็ได้โชว์กันเต็มๆไปแบบหนึ่งสองสามสามสี่ท่อนฮุกเนาะก็เป็นหนึ่งเพลงที่แบบพวกเราแบบก็ซ้อมกันก่อนล่วงหน้าประมาณสอง
ใช่
อืม
สามวันแล้ว
ใช่ใช่
อืมของยาดาเป็นยังไงบ้างของเราความรู้สึก
ใช่
ของหนูคือตอนแรกเนี่ยวันซ้อมอะค่ะ คืออากาศมันจะแบบว่าไม่ได้ขนาดนี้แต่พอวันนี้แบบแดดแบบเปรี้ยงมาก
อืม
แต่พอเจอแฟนคลับทุกๆคนเขาแบบส่งกำลังใจมาให้เราก็รู้สึกหายเหนื่อยค่ะ แล้วก็มีแรงเต้นเลย
อืมอืม ของมินบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้นเหมือนทุกคนค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกดดัน เพราะว่าเพลงที่เราเต้นแบบเป็นเพลงที่แบบเร็วมากรีมิกเร็วมากก็สนุกสนานค่ะทำออกมาแล้วก็รู้สึกว่าให้คนดูได้สนุกไปกับพวกเราแล้วก็แบบ happy แล้ว
อืม อืม อืมอ่ะพี่พี
หนูก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะแบบตอนแรกแบบโหอากาศแบบแรงมากแต่ว่าเห็นว่าแบบแฟนๆช่องสามทุกคนนั่งนั่งรอดูโชว์พวกเราอยู่ทุกคนรวมถึงพี่ๆช่องสามทุกท่านแบบแฟนๆช่องสามน่ารักมากเห็นก็อย่างที่ยาดาบอกเลยก็คือมีกำลังใจในการเต้นมากขึ้น
อืมแดดเป็นยังไงเป็นอุปสรรคต่อพวกเราทั้งห้าคนไหมหรือว่ายังไง
จริง ๆ ตอนแรกมันก็เป็นอุปสรรคนะ
ไม่เอาเหรอ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า
ไม่ได้เตรียมกันมา
<laughs> พอเหมือนเห็นทุกคนที่แบบแฟนๆที่มาหาพวกเราไม่ว่าจะเป็นคือทุกๆคนที่เป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเออเขาสู้เราก็เลยพร้อมจะสู้ไปกับทุกคนค่ะ
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆ พวกเขาก็มารอพวกเรากันตั้งแต่แบบโหตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงเนาะ
อืม
ซึ่งข้างนอกก็คือไม่มีไม่มีร่มไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบทุกคนสู้มากพวกเราก็เลยแบบอยากจะเต้นออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขค่ะ
อืมอ่ะแต่ละคนอยู่ใต้ชายคาช่องสามความรู้สึกเป็นยังไงครับเพราะบางคนก็คือเติบโตมาจากช่องสามเลยเอออ่านไล่มาจากด้านนู้นก่อนนะ
ค่ะ ก็จีน่าจริงๆ ปีนี้เป็นปีปีที่หกค่ะ ที่อยู่กับทางช่องสามมา ก็เรียกได้ว่าเติบโตมาจากบ้านช่องสามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเหมือนช่องสามให้อะไรกับเราเยอะแยะ
ก็ ต้องต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านจริงๆค่ะ ที่แบบว่าให้ความเอ็นดูพวกเราทั้งหมดเลยรวมถึงจีน่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจีน่าได้รับโอกาสจากทางช่องสามเนี่ยเรียกว่าแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือเติบโตที่นี่ที่นี่แบบให้แบบ feel ทำมาหากินเรา
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะของเรา
หนูดีใจมากค่ะ คือก็เป็นปีที่สองค่ะที่อยู่ในครอบครัวช่องสามแล้วก็รู้สึกว่าการอยู่ร่วมกันในครั้งเนี้ยคือเป็นความรู้สึกที่อบอุ่น เหมือนคนในครอบครัวจริงๆ เหมือนเราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มีแบบพี่น้องแบบเยอะมากๆ บ้านหลังใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
อืม
ค่ะก็ของอุ้มมาอยู่มาจะสิบปีได้แล้วค่ะเกือบเกือบแล้ว แต่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเอออบอุ่น แล้วก็ครอบครัวหลังนี้เป็นอะไรที่เขาแบบให้ความรักให้ทุกๆอย่างกับเรา แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ทั้งแฟนๆทุกคนที่แบบติดตามพวกเราให้โอกาสพวกเราได้มายืนณจุดนี้ด้วยนะคะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะอย่างอย่างที่ทุกคนบอกก็คือเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆทั้งช่องสามแล้วก็แฟนๆช่องสามทุกคนที่แบบให้ให้โอกาสแล้วก็ได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปกับเราทุกคน
ค่ะส่วนหนูก็ดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามทุกท่านพี่ๆทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสพวกหนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้แสดงผลงานให้แฟนๆช่องสามได้เห็นกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช่องสาม
อืมจบจากโชว์เราแต่ละคนเชียร์สีไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
สีพีชอยู่แล้ว
พีพีทค่ะ
พีชค่ะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเหมือนกันค่ะ
เออเออเอออ่ะเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปเป็นสแตนเชียร์ไปดูนั่งดูเชียร์กันไป
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นไปบนสแตนไปหาพี่แฟนคลับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเชียร์การแสดงต่อๆไป แล้วก็ทีมนักฟุตบอลของพวกเรา
ใช่ค่ะ
อ่ะท้ายที่สุดให้ทั้งห้าคนฝากผลงานหน่อยว่าแต่ละคนในปีนี้จะได้ชมอะไรยังไงกันบ้างอ่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับจีน่านะคะ ตอนนี้ละคร on air อยู่ค่ะลออจันทร์นะคะ เป็นเรื่องแรกกับทางช่องสามนะคะ ก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเวลาสองทุ่มยี่สิบตอนนี้ on air อยู่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ค่ะของหนูก็เรียงถัดมาเลยค่ะกับขวัญฤทัยนะคะ ยังไงฝากด้วย สิบสอง เมษายนนี้นะคะ เล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็กลับมาดูละครด้วยนะคะ ตอนแรกค่ะ
ก็สำหรับอุ้มนะคะ ก็มีเนี่ยเรียงเรียงมาเลยค่ะ ใจพิสุทธิ์ค่ะเป็นเรื่องที่สามนะคะ ต่อจากขวัญฤทัยฝากด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ของมิ้นตอนดุจอัปสรค่ะ
ส่วนของพีพีก็ตอนพรชีวันค่ะ เป็นเรื่องที่รวมนักแสดงทุกท่านในทุกตอนมาอยู่ที่ตอนหนูก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert นิดนึง
ขอบคุณค่ะ
insert นิดนึงนะฮะอ่ะตรงกลางหน่อย
มาทางนี้หน่อยค่ะมาทางนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ